ทักทายทุกท่านนะฮะที่ยังไม่เข้ามารับชม คู่นี้เป็นเหลี่ยมแก้นะของบ้านเอื้อกม 44 เจ้าเอเจ้าแจ็คเจ้าวิทย์นะฮะ คนแพ้ร้องได้ เอกับ แจ็คกับวิทย์ขอแก้ในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีไม่มีบล็อกนะครับ ตกลงกันไว้คือว่า คนแพ้ร้องได้ เหลี่ยมนี้เจ้าแจ็คเจ้าเอเจ้าวิทย์ขอแก้นะในเหลี่ยมไม่มีบล็อก ก็ต้องเตะให้ครับตามที่ตกลงกันไว้สัจจะลูกผู้ชายครับ 0-0 ครับเอได้เสิร์ฟ เอเบี่ยงมาแพ็กเปิดหัว มาตินชงชายไกลไปหน่อยเจ้าแพ็กโอ้ยเตะไม่ข้าม13 แต้มไม่มีดิวเหมือนเดิมแต่ว่าไม่มีบล็อกนะฮะเกมนี้ ตกลงกันไว้แล้วคนแพ้ร้องได้ครับบ้านเอื้อ
นักกีฬาพร้อม
กม 44ร้องมาว่าขอแก้ครับก็ต้องจัดให้ครับ 1-0 เอ๋เบี่ยงมาโอ้ยลูกนี้
ได้แต้ ม
เอาดู
เสิร์ฟดีเป็นแต้มครับ
เอาดู เขาเจ็บซ้ำเขาบอก
ครับส่งครับทวิน
2 0
คัด คาทัศสีเนาะโอ้สวัสดีครับพี่โดสวัสดีครับผมอัน ผิดอันยังขอประทานอภัยนะครับเด้อสวัสดีทุกท่าน เจ้าแพ็กโอ้ยเจ้าแพ็ก
ได้แต้ม
เกมแรกนี่ชนะมาในเหลี่ยมมีบล็อกนะฮะตกลงกันไว้คนแพ้ร้องได้ บ้านเอื้อกม 44ขอแก้ฮะร้องมาในเหลี่ยมไม่มีบล็อกครับต้องเตะครับ
โนโน
นำไป 3-0 แล้วครับบ้านเอื้อ โอ้ยเอเสือไม่ข้าม ฝั่งบ้านเอื้อนะฮะก็ประกอบไปด้วยเจ้าเอเจ้าแจ็คเจ้าวิทย์
0
ฝั่งพันเพชรก็ประกอบไปด้วยมาตินกับเจ้าแพ็กนะฮะเหลี่ยมนี้แก้ในเหลี่ยมไม่มีบล็อกนะเสือฟรีมีบล็อก
3
วิทย์จับชงขึ้นมาให้เจ้าแจ็คเอาติดเกี่ยวมาตินชงขึ้นไปเจ้าแพ็กทำยังไงตีหัวเอาติดเกี่ยวเจ้าวิทย์ชงขึ้นมาให้เจ้าแจ็คโอ
เปลี่ยน้ทรง
ยลูกนี้ เจ้ามาตินเกี่ยวดีนะฮะแต่ว่าชงไปจังหวะเตะเจ้าแพ็กไม่ได้ครับมันเข้าเน็ตนะฮะต้องตีหัวข้ามไปติดเกี่ยวเจ้าแจ็คเจ้าเอ๋ชงให้เจ้าติดเกี่ยวเจ้าวิทย์นะเจ้าเอ๋ชงให้เจ้าแจ็คเตะหายครับ เป็นแต้มครับนำริ้ว
นักกีฬาพร้อม3 0
โอ้โห 3-0 ครับจะแก้ได้ไหมฮะเหลี่ยมไม่มีบล็อกเสิร์ฟมาแพ็กเปิดได้มาตินชงไม่มีบล็อกทำยังไง ไม่มีบล็อกยังเตะได้ดีครับ แต่ว่าแต้มเป็นรองฮะ0-3ครับตอนนี้ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้ของบ้านเอื้อกม 44นะฮะขอแก้ในเหลี่ยมไม่มีบล็อกครับ มาตินแพ็กตามหลังอยู่ 0-3 มาตินได้เสิร์ฟ มาตินเบี่ยงไปที่เจ้าแจ็ค
เปลี่ยนส่ง
ออกครับลูกนี้ยาวเกินไป
3-0
3-0 เอได้เสิร์ฟ เบี่ยงมาเบาๆแพ็คเปิดไม่ออกต้องดึงเล่นเองทำยังไงไม่มีบล็อกโอ้
เปลี่ยนส่ง
ดึงเตะไม่ได้นะฮะแต่ว่ายังตามปาดได้ครับยังแก้ไขได้ดีลูกนี้13แต้มไม่มีดิว
0-3
เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์ให้อีก
มาตินแพ็คยังตามหลังอยู่0-3ครับมาตินได้เสิร์ฟมาตินเบี่ยงไปที่แจ็คเปิดหัวเอชงชายขึ้นมา อ้าวลูกนี้ ชงห่างพอสมควรครับเจ้าแจ็คเตะไม่ข้าม แต้มแรกของแพ็คกับมาตินมาแล้วครับ ขยับมาเป็น1-3
3
13แต้มไม่มีดิว1-3มาตินได้เสิร์ฟเบี่ยงไปที่เจ้าแจ็คโอ
เปลี่ยนส่ง้
ย ลูกนี้ออกเยอะฮะ เปลี่ยนส่งครับ บัตรเอื้อกม44ได้เสิร์ฟโดยเจ้าแจ็ค
3-1
3-1 13แต้มไม่มีดิวแจ็คเบี่ยงมาซ้ายโอ้ยลูกนี้
ได้แต้ม
เจ้ามาตินเอาไม่อยู่ ขยับหนีไปอีก1แต้มครับ จะได้2เด้งหรือจะอยู่ภาคเหนือฮะภาคเหนือนี่ต้องเจ้านะเจ้า
4
4-1นะฮะ
1
บ้าน เอื้อกมสีน้ำห่าง 4-1 เจ้าแพ็กเปิดหัวมาตินชงขึ้นไปแต่ก็ไม่มีบอก แพ็กเตะได้ดีลูกนี้13แต้มไม่มีดิวตามหลังอยู่1-4ครับเจ้ามาตินกับเจ้าแพ็ก เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อก ถ้าชนะได้2เด้ง ถ้าชนะได้2เด้งนะ ถ้าแพ้นี่ก็เจ้านะครับ
นักกีฬาพร้อม
เจ้ามาตินกับเจ้าแพ็กนี่หาค่าข้าวนะเป็นนักศึกษาอยู่ตอนนี้
1 4
อยากได้ค่าข้าวต้องชนะฮะ1-4มาตินได้เสิร์ฟ มาตินเบี่ยงไปที่เจ้าวิทย์เปิดหัวเอ๋ชงขึ้นมาให้เจ้าแจ็คอ้าวลูกนี้
ได้แต้ม
โอ้โหใกล้เน็ตเกินไปฮะ ใกล้เน็ตเกินไปเจ้าแจ็คขึ้นไปทืบน่าจะกลัวจะฟาวนะ ก็เลยไม่กล้ายื่นขาออกมาทำให้ไม่ข้ามครับ
2
เป็นแต้มของมาตินกับเจ้าแพ็คครับขยับมา2-4มาตินได้เสิร์ฟมาตินเบี่ยงไปที่เจ้าวิทย์เปิดหัวชงซ้ายเจ้าแจ็คตีหัวเอาติดเกี่ยวมาตินชงขึ้นไปแต่ก็ไม่มีบล็อกทำยังไงโอ้เตะดีครับลูกนี้โอ้โห
4
ชงมาใกล้เน็ตฮะเจ้า แจ็คแก้ไขโดยการตีหัวแต่ไม่ผ่านพื้นของเจ้ามาตินฮะ จับชงขึ้นไปให้เจ้าแพ็คเตะหายครับลูกนี้ เป็นแต้มครับขยับเข้ามาเป็น3-4ใกล้เข้ามาอีกนิดชิดเข้ามาอีกหน่อยฮะ13แต้มไม่มีดิว
เป็นจังซี่ตัวนี้
<laughs>
นักกีฬาพร้อม3 4
3-4มาตินได้เสิร์ฟมาตินเบี่ยงไปที่เจ้าวิทย์เปิดหัว เอลองปล่อยชงขึ้นมาให้เจ้าแจ็คโอ้โหเตะลูกนี้ เตะผ่ากลางมาเลยฮะน้ำหนักดีใช้ได้
อย่าให้โดนกล้องนะครับอย่าให้โดนกล้อง
ตาม ที่กันแหละ เบียร์ขวดหนึ่งครับน้ำแข็งถุงหนึ่ง ข้างคนอยู่5 บาทเลยเพิ่นหักเขาแน่นอนเลย
4 3
4-3ครับเอได้เสิร์ฟ เอ๋เบี่ยงมาตินเปิดซ้ายเป๋ออกด้านข้างดึงไปหน้าเน็ต โอ้โห
ว้าวได้แต้ม้
โอ ยดึงล้นไปฮะลูกนี้เจ้า แพ็กขึ้นไปหลอกแต่ฟาวครับ สวัสดีครับพี่โดจากพินิจสุวรรณสิงห์ครับสวัสดีครับ
3
เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมแก้ของบ้าน เอื้อกม44นะฮะ แพ็กเปิดได้มาตินชงช้ายเจ้าแพ็กเตะดี
เปลี่ยนส่ง
เหลี่ยมแรกที่ตกลงกันไว้ก็คือมีบล็อกนะฮะเมื่อกี้เจ้าเอเจ้าแจ็คเจ้าวิทย์นะแพ้ ร้องมาขอแก้ไม่มีบล็อกครับต้องจัดให้ครับเพราะตกลงกันไว้
3 5
แต้มมาตินกับแพ็กเป็นรองอยู่3-5มาตินได้เสิร์ฟ มาตินเบี่ยงไปที่เจ้าแจ็คเปิดหัว เอชงขึ้นมานะเนี่ยอ้าว
ได้แต้ม
ชงมาจอจอครับเรดาร์ของเจ้าแจ็คไม่ดีฮะเป๋ออกด้านข้างครับ ทักทายสักไก่ชนสุรินทร์นะอย่าให้เล่นการพนันคุณกินผมไป500คุณไม่เล่นคุณเอาขึ้นมาสิครับอยู่แถวนี้หรือไม่อ๋อยังอยู่นะ
นี่ครับ
กินผมไปแน่ๆแล้ว500ครับเมื่อกี้
ใส่แก้วให้เรา
ทักทายทุกท่านนะ
ใส่ไปเอา
เอาน้ำแข็งแม่สีกด้วย
เอาแก้วมาผมใส่ให้
ว่าครับเห็นหน่อยมันยกไปผมก็ได้ ยกขึ้นมา
ไปตั้งให้เรา
ตัวไปว่างไก่เพิ่นมันสิย่อยตัวว่างมาทับมันเก่าไว้
ว่าเป็นหยังดอกตั้งนี่แหละ เดี๋ยวผมยกให้ก็ได้
บอกเลยว่างนี่ละว่างไว้อันเก่านี่โอเค
4 5
ใส่เนื้อ
4-5ครับมาตินได้เสิร์ฟมาตินเบี่ยงไปแจ็คเปิดหัว
ถุงละ200
แจ็คขอชงเองกินเองอ้าว เรดาร์เจ้าแจ็คไปเหลี่ยมเดิมครับโอ้ย เลิกได้เลิกครับจากสักไก่ชนสุรินทร์
ไม่ได้กวนเตียงไปได้กวนนี้
แฟนคลับตัวยงฮะ
นักกีฬาพร้อม5 เท่า
5 เท่ากันมาตินได้เสิร์ฟ มาตินเบี่ยงเจ้าแจ็คเปิดหัวอ้าว
ได้แต้ม
คนหักเรียบร้อยแล้ววะ
ถึงเลย
โอ้โหเจ้าแจ็คนะเป๋ไม่เป็นท่านะ3 ดอกครับที่เจ้าแจ็คเสีย ปาดเสียออก2 ลูก แล้วก็เปิดเสียลูกหนึ่งครับ กลับเป็นว่ามาตินกับแพ็คขึ้นแซงเป็น6-5ครับ โอ้ย จากความผิดพลาดของเจ้าแจ็คนะฮะ เรดาร์ไม่ดีแต่ทำรองเท้าดีนะฮะใครอยากได้รองเท้า สั่งมาฮะอยากได้ลายอะไรเจ้าแจ็ค จัดให้ฮะ โอ้โหลูกนี้ เจ้าแจ็คเปิดอัดหลาดครับเปิดออกด้านหลังตาเอตามชงไม่ได้นะ
นักกีฬาพร้อม 6 5
โอ้โหมาตินกับแพ็คแซงไปแล้ว6-5มาตินได้เสิร์ฟ เบี่ยงลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
ออก13แต้มไม่มีดิวฮะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อก ปาเนียกม44ได้เสิร์ฟโดยเจ้าเอ5-6เจ้าเอเบี่ยงโอ้ยลูกนี้เอเสิร์ฟไม่ข้าม ลูกเสิร์ฟเจ้าเอนี่น่ากลัวนะฮะ ลูกมันมุดมันหมุนออกมาจากเท้าเลย แต่ลูกนี้มุดไม่ข้ามครับ
นักกีฬาพร้อม 6 5
6-5มาตินได้เสิร์ฟมาตินเบี่ยงไปที่เจ้าแจ็คเปิดหัวได้เอชงขึ้นมา เจ้าแจ็คปาดได้ดี
เปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อกบ้านเอื้อกม44ตามหลังอยู่5-6เอาเจ้าวิทย์ขอเสิร์ฟบ้าง วิทย์เบี่ยงมา มาตินเปิดได้ชงเข้าไปเจ้าแพ็คทำยังไงโอ้ย ไม่มีบล็อกเตะสบายครับ ถ้าชนะนี่ก็ได้2ดอกครับได้2เด้งฮะ คูณ2นะฮะถ้าชนะคูณ2ถ้าแพ้ก็เจ้านะฮะ มาตินกับแพ็คยังล็อกได้ดีฮะ จากเป็นรองอยู่5-1 5-2ตอนนี้แซงมา6-5มาตินได้เสิร์ฟ
6 5
6-5มาตินตัดยอดเบาๆโอ้ยลูกนี้ฝานหลังเท้าเบาๆฮะ
เปลี่ยนส่ง
ขอบขาวครับ ถ้าข้ามก็น่ากลัวอันตราย
5 6
5-6 บันเดียวกับม44เสิร์ฟโดยเจ้าเอ เบี่ยงมาที่เจ้าแพ็คเปิดได้ มาตินชงจอไม่มีบอก โอ้โหไม่มีเหลือครับลูกนี้
มันให้พ่อมึงก็เขาว่าน่ะ หันนั่นเชือกนาเชือกอยู่ม้วนนึงอยู่หันน่ะ มันแล้วนะ
นักกีฬาพร้อม6 5
6-5ครับมาตินได้เสิร์ฟ13แต้มไม่มีดิวมาตินตัดยอดเบาๆเอรับได้ชงขึ้นมาเจ้าแจ็คเตะโ
ได้แต้ม
อ้ยลูกนี้ ตะก็ไม่มีบล็อกนะครับแต่เจ้าแจ็คเตะไม่ผ่านมาราธอนครับ
ทีมตามมีสิทธิ์เลือกแดนนะครับ
7-5ครับ ทีมตามมีสิทธิ์เปลี่ยนแดนขอเปลี่ยนแดนครับเจ้าแจ็คเจ้าเอเจ้าวิทย์ขอเปลี่ยนแดน เซตแรกในเหลี่ยมมีบล็อกแพ้ไปแล้วนะฮะเซตนี้ต้องแก้ฮะแก้ในเหลี่ยมไม่มีบล็อกแต่ว่าตามหลังอยู่5-7
นักกีฬา พร้อมนะครับ5 7
7-5ฮะมาตินได้เสิร์ฟตัดยอดเบาๆ บิดเปิดได้แจ็คดึงเล่นเองล้นไปแล้วโอ้แต่ตามทืบได้ครับ
นักกีฬาพร้อม
ทักทายนะฮะทักทายท่านที่เข้ามารับชมครับ
5 7
5-7ครับบ้านเอื้อกม44เดิมโดยเจ้าเอ เบี่ยงไปโอ้ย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 ทำไงโอ้ยยังดึงมาได้วิทย์ยังดึงมาได้เจ้าแจ็คปาดเอาติดเกี่ยวเจ้ามาตินชงขึ้นมาแพ็กทำไงโอ้ยโอ้ลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
ผมพักไม่ทันครับผมพักไม่ทันครับมันไวฮะโอ้ย เจ้ามาตินปาดข้ามมานะ เจ้าวิทย์ยังตามไปดึงมาให้เจ้าแจ็คปาดได้ปาดไปติดพื้นมาตินนะ มาตินดึงขึ้นมาให้เจ้าแพ็กเตะหายครับลูกนี้ โอ้พักไม่ทันนะโทษทีนะฮะ แต้มยังอยู่7-5ครับ 13แต้มไม่มีดิว
นักกีฬาพร้อม 7 5
มาตินได้เสิร์ฟ 7-5 13แต้มไม่มีดิวโอ้ย แทงมาที่เจ้าวิทย์ฮะแต่ไม่ข้ามลูกนี้เปลี่ยนส่ง สวัสดีครับพี่โดจากออฟลูกวายคลาสสิกสวัสดีครับ
7
อยู่อิสราเอลหรืออยู่ไหนนะชัดเจนไหม เจ้าแพ็กเจ้ามาตินเปิดได้ชงขึ้นมาเจ้าแพ็กเตะเอาติดเกี่ยวเจ้าวิทย์ชงขึ้นไป โอ้ยลูกนี้ โอ้ยมาตินชงขึ้นมาเจ้าแพ็กเตะติดเกี่ยวเจ้าวิทย์แล้วนะฮะ ชงไปสวยๆ เจ้าแจ็คเตะไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้ยลูกแต้มครับน่าเสียดายครับน่าเสียดายครับ น่าเสียดายแทนบ้านเอื้อกม44นะฮะลูกแต้มลูกนี้ ชงไปเหน่งๆเจ้าแจ็คเตะไม่ข้ามครับ สวัสดีเจ้าเชียนนะครับ โอ้เมื่อกี้ได้กำไรนะ เซตแรกไม่ได้เล่นกับเขาได้กำไรกลับบ้านเลย
นักกีฬาพอ
น่าเสียดายแทนบ้านเอื้อนะเมื่อกี้ลูกแต้มไม่ได้ เปลี่ยนส่งนะเป็นมาตินกับเจ้าแพ็คได้เสิร์ฟ
นักกีฬาพร้อม
นำอยู่ 7-5ครับ13แต้มไม่มีดิว
7 5
มาตินได้เสิร์ฟ 7-5มาตินโอ้ยเบี่ยงลูกนี้ไม่ข้าม
เปลี่ยนส่ง
ดูเหมือนมาตินกับเจ้าแพ็คจะเริ่มมีความมั่นใจแล้วนะจากความผิดพลาดของเจ้าแจ็คบ่อยๆ
5 7
ทำให้มาตินกับเจ้าแพ็คมีความมั่นใจขึ้นเยอะวิทย์เบี่ยงลูกนี้ไม่ข้ามครับ เจ้า มาตินกับเจ้าแพ็คก็มีเพี้ยนให้เห็นนะ แต่หลังๆมานี่ดูว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเจ้าแจ็คเจ้าเอเจ้าวิทย์นะ
7
ผิดพลาดบ่อยๆ
5
7-5ครับแพ็คขอเสิร์ฟเบี่ยงมาที่เจ้าเอเปิดได้ ชงขึ้นไปเจ้าแจ็คแตะยอดโอ้ยทำได้ดีครับลูกนี้
5 7
5-7ครับ13แต้มไม่มีดิวเอได้เสิร์ฟ เอเหวี่ยงไปที่มาตินเปิดได้โอ้ชักนิดๆเจ้าแพ็คโอ้เตะได้ดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง นักกีฬาพร้อม7 5
เอาแพ็คขอเสิร์ฟอีกทีครับ 7-5แพ็คตัดยอดมาวิทย์เปิดโอ้ยลูกนี้
ได้แต้ม
เจ้าแพ็คตัดยอดครับเจ้าวิทย์เปิดเด้งเข้าลำตัวครับเป็นแต้มของเจ้าแพ็คกับเจ้ามาติน ขยับหนีไปอีก1แต้มครับเป็น8-5ครับ
8 5
แพ็คได้เสิร์ฟเบี่ยงมาโอ้ยเบี่ยงลูกนี้ไม่ข้าม เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีไม่มีบล็อก13แต้มไม่มีดิว5-8เอได้เสิร์ฟ เอเบี่ยงไปที่เจ้ามาตินเปิดซ้ายชงขวาเจ้าแพ็คทำยังไง โอ้เจ้าแพ็คยังเตะได้ดีครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
โอ้โห เมื่อกี้เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีมีบล็อกเจ้าแพ็กเจ้ามาตินชนะไปด้วย13-8นะฮะ เซตนี้เจ้าแพ็กกับเจ้ามาตินกลับมานำนะ
8 5
มานำ8-5มาตินขอเสิร์ฟบ้าง มาตินเบี่ยงมาที่เจ้าวิทย์เจ้าแจ็คนะฮะเปิดหัวเจ้าเอชงเข้าไปเอาติดเกี่ยวเจ้าแพ็ก มาตินชงเข้ามาโอ้ยลูกนี้ เจ้าแจ็คขึ้นไปทืบหน้าเน็ตนะไม่ผ่านพื้นเจ้าแพ็กมาตินชงเข้ามาเจ้าแพ็กเตะหายครับเป็นแต้มครับ ขยับหนีไปอีก1แต้มเป็น9-5
9 5
13แต้มไม่มีดิว9-5ครับ มาตินเวี่ยงซ้ายโอ้ยลูกนี้ ขี่จับยัดหรือว่าฟุกหรือว่าเสิร์ฟดีฮะเจ้ามาตินเสิร์ฟทัดเน็ตมาฮะ โอ้ย เสิร์ฟทัดเน็ตเบี่ยงมาที่เจ้าแจ็คนะเปิดอัดลาดครับเปิดออกด้านหลังเลยครับลูกนี้ เจ้าเอ๋ไม่สามารถที่จะตามชงให้เล่นได้ครับเป็นแต้มของเจ้าแพ็กกับเจ้ามาตินครับ ขยับหนีไปอีก1แต้มครับเป็น11-5 13แต้มไม่มีดิว แพ็กกับมาตินต้องการแค่2แต้มเท่านั้นนะฮะ ส่วนเจ้าเอ๋กับ เจ้าแจ็คเจ้าวิทย์นี่ยังห่างเส้นชัยอยู่8แต้มครับ ใครจะถึงเส้นชัยก่อนครับ เจ้า
นักกีฬาพร้อม
มาตินเจ้าแพ็กก็ใกล้ฮะใกล้เส้นชัยแล้ว
5
ต่อ5มาตินเบี่ยงมาเจ้าแจ็คเปิดได้เอชงเข้าไป เจ้าหูเจ้าแจ็คเตะดีครับลูกนี้ แต้มเท่าไหร่ฟาร์ม
5 10
อ๋อ5-10นะขอประทานอภัยเมื่อกี้นึกว่า11แล้วเอได้เสิร์ฟครับเบี่ยงไปที่เจ้าแพ็กเปิดหัวได้มาตินชงใช้เจ้าแพ็กโอ้ยลูกนี้ห้อยหัวเลยฮะ ชงโป่งขึ้นมาที่หัวของเจ้าแพ็กเจ้าแพ็กห้อยหัวเตะครับลูกนี้เตะได้ดีครับ13แต้มไม่มีดิว
5
10-5มาตินได้เสิร์ฟ มาตินตัดยอดเบาๆโอ้ยน้ำหนักไม่ดีพอ บ่ได้นะครับเสียเพราะใช่ครับพี่อ้วน <laughs> หยอกหยอกหยอก ได้ทุนขึ้นจักสิได้บ่ได้นะทุนขึ้นนะนั่นสิขาดทุนอยู่ประมาณ100-200แล้วตัว สำหรับเจ้าเชียนนะ เจ้าวิทย์เบี่ยงไปเบาๆแพ็กเปิดได้มาตินชงขึ้นมาจ่อๆนะเน็ตโอ้ยไม่เหลือครับลูกนี้
เปลี่ยนส่ง นักกีฬาพร้อม 10-5
10-5 มาตินได้เสิร์ฟเบี่ยงมาโอ้
เปลี่ยนส่ง
ยออกครับลูกนี้ เสิร์ฟยาวเกินไป13แต้มไม่มีดิว บ้านเอื้อกม44ตามหลังอยู่5-10ครับ ถือว่าห่างพอสมควร
5-10
เจ้าวิทย์ขอเสิร์ฟ5-10เจ้าวิทย์เบี่ยงโอ้ยลูกนี้ยังออกขวานะฮะ
เปลี่ยนส่ง
เยอะเกินไปฮะออกครับลูกนี้ สำหรับคู่ต่อไปจะเป็นสตาร์วอลกับพรชัยเจอกับเล็กกับโอ๊ตนะฮะ
10-5
ติดตามชมนะฮะท่านผู้ชม 10-5 เจ้าแพ็คเบี่ยงมาเอโอ้ยลูกนี้ เจ้าแพ็คนะเสิร์ฟเอสครับเบี่ยงเข้าขาขวาเจ้าเอเปิดอัดลาดครับลูกนี้ เป็นแต้มของแพ็คกับมาตินครับ ขยับหนีไปอีก1แต้มครับเป็น11-5
นักกีฬาพร้อม
อยากได้2แต้มครับถ้าได้2แต้มนี่ชนะแล้วครับ 11-5ครับมาตินเสิร์ฟ มาตินเบียงโอ
เปลี่ยนส่ง
้ย เบียงเง่าโพดครับตรงนี้ออก ผมพากได้2ภาษานะฮะ ภาษาไทยกับภาษาอีสาน
5-11
51ครับเอได้เสิร์ฟตัดไปเบาๆมาตินเด้งเข่าขวาชงขึ้นมา ไม่มีบอก
เปลี่ยนส่ง
เจ้า แพ็กได้ห้อยหัวหน้าเน็ตก็ไม่เหลือครับ โยนมาสูงสูงห้อยหัวยืนหน้าเน็ตนี่เกี่ยวยากครับ
11-5
11-5 เจ้าแพ็คขอเสิร์ฟ เบี่ยงลูกนี้ไม่ข้าม
เปลี่ยนส่ง
13แต้มไม่มีดิว
5
51เจ้าแจ็คขอเสิร์ฟบ้างครับบ้านเดียวกับม14เบี่ยงไปเจ้าแพ็คเปิดหัวมาตินชงขวาขึ้นมาโอ้ยห้อยหัวหน้าเน็ตนี่ไม่เหลือ
เปลี่ยนส่ง
ชงเน่งๆมาเนี่ยเจ้าแพ็คพัทยาเนี่ยโยนขึ้นไปแล้วห้อยหัวเตะนี่ไม่เหลือฮะ
11-5
11-5มาตินขอเสิร์ฟบ้างเบี่ยงมาแจ็คเปิดไม่ออกต้องดึงเล่นเองตีหัวหยอดมาตินเกี่ยวได้ ชงเจ้าแพ็คโอ้
ได้แต้ม
จ่อหน้าเน็ตไม่เหลือครับ โอ้โห ลูกนี้ แจ็คหยอดข้ามไปนะเจ้ามาตินไม่หลงฮะชงขึ้นมาให้เจ้าแพ็คเตะเรียบร้อยฮะ เป็นแต้มขึ้นแท่นแล้วฮะ
นักกีฬา
รอชนะครับตอนนี้
โอเค 12-5
ถ้าได้แต้มนี้ชนะครับ 12-5 ถือว่านำห่างพอสมควรครับเกมไม่เกมครับ มาตินเบี่ยงโอ้ยโอ้ย นั่นผีจับยัดหรือว่าฟุกครับโอ้เจ้ามาติน เสิร์ฟลูกนี้พลิกเน็ตนะฮะตัดลงขาขวาเจ้าแจ็คเปิดตะก้อเอาไม่อยู่ครับ เป็นแต้มครับเป็นชัยชนะของเจ้ามาตินกับเจ้าแพ็ค ชนะด้วยสกอร์
คู่ต่อไป
13-5 ครับ
เจ้าพรชัยกับสตาร์วอลครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ
ก็
เดี๋ยวคู่ต่อไปเป็นสตาร์วอลกับ เจ้าพรชัยนะฮะเจอโอ๊ตกับเล็กเดี๋ยวยังไงผม
พี่เอ
ถ่ายทอดให้ดูใหม่นะฮะเดี๋ยวขอตัดเฟรมไปก่อน
ข้ามฟรีไม่มีบล็อกครับเสิร์ฟ